อัยย๊ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พามาอยู่กันที่ท่าเทียบเรือข้ามฟากเมืองปากนังค่ะก็บอกว่าอีกฝั่งฟากนู้นเนี่ยมีลาดร้อยปีของกินนี่ร้อยร้อยเพและที่สำคัญของสดอาหารทะเลนี่สดดิกๆเลยคุณผู้ชมเออแต่ว่าวันนี้ก่อนที่ข้ามฟากเราต้องไปซื้อตัวกันก่อนคุณผู้ชมเออเดี๋ยวไปซื้อตัวก่อนตามมาเลยค่ะ อัยย๊ะแล้วเหมือนนุกคนมือเต็มเรือชาติแล้วไม่ได้ซื้อตัวที่นี่ผีก็ซื้อตัวตรงไหนอะพี่
นั่นแหละครับ
ขนาดตาก่อนแล้วมือลูกเตาตางอะ แล้วมือลูกเตาตางอ่ะ โอ้แล้วมือมาบาทเดียว
เอา ทีนี้ตัวใบละบาทนะครับใบละบาท
ตัวใบละบาทนี่
ครับ
มีจริงนะนะบาทนึง
ครับครับครับ
เดี๋ยวเราต้องพาไปเล่ที่ดิ
บาทเดียวครับตัวทีนี้บาทเดียว
โอ้
ต่อหนึ่งคน1 บาท
ถูกจานงู คุณผู้ชมไปบาทเดียวข้ามฝากันไปเล่ที่ลาดร้อยปีคุณผู้ชมไปกันเลย
ครับลงได้เลยครับ
คุณผู้ชมว่าตอนนี้นั่งเรือกันมาแป๊บเดียวก็ตึ้งขาอีกฝั่งหนึ่งแหละของตลาดร้อยปีไหนว่าถ้ามีที่ตรงนี้ครับเรือมาตรงนี้นี่บาทเดียวนี่นานเลยยังอ่ะ
นั่นนะครับ3-4 ปีนะครับ
กี่ปีแล้วนะ
3-4 ปี
โอ้ 30 กว่าปีแล้วบาทเดียวตั้งค่าไปตั้งค่ากลับเลยเหรอ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเรือนี้นี่เป็นเรือของใครที่ไหนนี่
ของเทศบาลครับ
เป็นเรือของเทศบาลอำเภอปากพนังมาที่ปากนังแล้วต้องล่องนั่งเรือเที่ยวละบาทที่ปากนังตรงนี้สุดยอดเลยคุณผู้ชมว่าได้ชมบรรยากาศด้วยรับรองว่ามาที่นี่นั่งเรือเที่ยวละบาทแล้วต้องร้องว่า
อัยย๊ะ
กันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวลาดร้อยปีก่อนไปไปจินนะจินนั่งไปที่นั่งไปที่ อัยย๊ะ